สวัสดีค่ะพี่น้องเดินทางมาฮอดอีสานบ้านเราแล้วนะคะ อยู่สนามบินอ้ายเลามาคุยนำค่ะเลาว่าแม่นนางเอก อั่น สาวน้อยบ่ว่าซั้นค่ะ อ้าย อั่น ได้เมือบ้านจักเทื่อบ่ล่ะจ้ะ
เนี่ยปีละเที่ย
ปีละเทื่อ อ้ายเลามาทักทายค่ะเลาว่ามันคือนางเอกหมอลำแท้
ดูดีเด้อ
มาแสดงว่ารอบที่หนูมาคือดึกที่สุดแล้ว
ใช่ดึกที่สุดแล้ว
ฮะ มีแค่รอบนี้นะ
ใช่มันจะสนามบินมันจะปิดสี่ทุ่มบางวันก็จะปิดอยู่ที่มันมันมัน delay ก็จะสี่ทุ่มนิดๆแบบนี้ไหมก็คือ
อ๋อ
flight สุดท้ายมันก็สามทุ่ม
พี่น้องคะน่าสงสารบ่ค่ะเดินทางผู้เดียว ท่ารถมารับบัดทีนี้ เรียก Grab มารับบัดทีนี้ ก็ต้องเมือนะคะ สนามบินก็สิปิดเพราะสนามบิน ปิดสี่ทุ่มก็คือเข้าไม่ได้เลยเหรอคะ
ก็เข้าได้
อ๋อ แต่ว่าหมายถึงปิดปิดระบบข้างใน
ใช่ ใช่ปิดระบบปิดบุคคลคัดกรองบุคคลเข้าออกครับ
อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ ไม่เกินสิบห้านาที
โอเค ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะอ้าย พี่น้องคะ ที่จริงอ่ามันมันมันเป็นรอบหนึ่งทุ่มห้าสิบนะคะ อ๋อมแอ๋มไม่คิดว่ามันจะดึกที่สุด แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าสนามบินปิดสี่ทุ่ม แต่ว่าก็สามารถนั่งรอได้ค่ะ เป็นหยังอ๋อมแอ๋มต้องรีบบินกลับมาก่อน เพราะว่าหนึ่ง ช่วงนี้วงหนึ่งเราเริ่มรันสคริปต์เริ่มรันซ้อมกลอนรำอะไรต่างๆค่ะ หนูต้องรีบกลับมาแล้วก็ต้องรีบไปซ้อมใส่หมู่เพิ่น นะคะ เดี๋ยวจะบ่ทันก็ต้องมีความรับผิดชอบมากพอสมควรนะคะ แล้วก็ บวกกับอยากไปหาน้องไออุ่นด้วย เดี๋ยวเปิดวงแล้วอ๋อมแอ๋มต้องเดินสายแทบจะไม่มีเวลากลับมาหาน้องไออุ่นเลยนะคะ ก็เลยว่า มื้ออื่นนี้ก็สิแวะไปหาน้องไออุ่นนะคะ ช่วงแลงก็จั่งสิเข้าไปที่โดมนะคะ เข้าไปซ้อม หลายคนก็เห็นหนูเดินทางคนเดียวแบบบางคนบอกว่าไม่กลัวเหรออะไรอย่างงี้ ถามว่ากลัวไหม มันก็ไม่ไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะ ขนาดไปญี่ปุ่นหนูก็ไปผู้เดียว มันไม่น่ากลัวค่ะทุกคน ตราบใดที่เรามีหนึ่ง โทรศัพท์มีอินเทอร์เน็ตสามารถเชื่อมได้ทั่วโลก สอง แอปแปลภาษาก็มี ถ้าเกิดว่าเราอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ สาม มีเงินติดกระเป๋า ถึงจะมีบ่หลายแต่ก็มีพอได้แบบ แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ อันนั้นก็สามารถไปได้ทั่วโลกแล้วค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดนะคะ สำหรับทริป ญี่ปุ่นในครั้งนี้หนูขอบพระคุณ บอสและซ้อนะคะ พ่อโจกับแม่นุชนะคะ ที่ให้โอกาส ที่ให้ความไว้วางใจ อ่า อ๋อมแอ๋มนะคะ ในการไป on tour นำในครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ตลอดทริปบอสและซ้อก็ดูแลพวกเราดีมากๆนะคะ เป็นกันเอง เหมือนเป็นครอบครัวจริงๆ ทริปที่ทริปก่อนหน้านี้ก็คือไปฮ่องกง อ๋อมแอ๋มก็ก็ได้มีโอกาสได้ได้ไปด้วย ก็จะเป็นเป็นกรุ๊ปใหญ่เนาะ ทริป ทริปฮ่องกงจะเป็นทริปกรุ๊ปใหญ่ แต่ว่าทริป ทริปญี่ปุ่นจะเป็นทริปแบบกลุ่มเล็ก ทีนี้พวกเราก็ได้อยู่ด้วยกัน โดยเฉพาะอ๋อมแอ๋มกับอุ๋งอิ๋งนี่ได้อยู่นำกัน อย่างที่พี่น้องได้เห็นภาพ ได้เห็นคลิป ได้เห็น ยอมรับตรงๆว่าหนูกับน้องมีความผูกพันกันมากขึ้น ได้รู้จักนิสัยใจคอกันมากขึ้น ได้เห็นมุมน่ารัก ได้เห็นมุมอะไรกันมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวหนูสิมาอัดเป็นคลิปเว้าสู่พี่น้องฟังว่าการที่ได้อยู่กับซุปตาร์ตลอดระยะเวลาเกือบเก้าวันเนาะ ได้อยู่นำกัน ได้กินนำกัน ได้นอนนำกัน ได้ใช้ชีวิตในห้องเดียวกันนี่ เป็นยังไงแบบไหนบ้าง เดี๋ยวแอมจะเฮ็ดอีกคลิปคลิปหนึ่งมาเล่า มาเล่าความประทับใจ มาเล่าประสบการณ์ที่ได้อยู่กับน้องนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณ อ่า ทางผู้บริหารนะคะ ที่ไว้วางใจให้อ๋อมแอ๋มได้มีโอกาสได้ ได้ ได้อยู่กับน้อง ได้ดูแลน้องนะคะ ขอบคุณพ่อเอกแม่หน่อยนะคะ ขอบคุณครอบครัวของน้องนำที่ไว้วางใจอ๋อมแอ๋มนะคะ ถึงแม้ไม่ได้ดูแลแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ อ่า ดูแลทุกๆอย่าง เพราะว่าหนูเชื่อว่าน้องอุ๋งอิ๋งก็เป็นคนที่มีทักษะอยู่แล้ว เราเป็นคนเก่งอยู่แล้วค่ะ ก่อนหน้านี้น้องก็เคยไปรับงานไปหยังจั่งซี้ คือน้องก็มีประสบการณ์ในด้านนั้นมาอยู่แล้ว ทีนี้พอเราได้มาอยู่ด้วยกัน เราก็ได้เห็น หืม เดี๋ยวจั่งสิได้เว้าอีกในคลิปหนึ่งนะคะ ได้เห็นอะไรด้วยกันหลายๆอย่าง ก็ยอมรับว่าเหมือนมาจั่งซี้ กลับมาอ๋อมแอ๋มมาอยู่ผู้เดียวจั่งซี้ คิดฮอดเลา คิดฮอดทุกๆคนนะคะ คิดฮอดอุ๋งอิ๋ง เหมือนมื้อแลงนี่นอนผู้เดียวก็สิคิดฮอดเลานะคะ เพราะว่าทุกมื้อเราสินอนนำกัน เป็นธรรมดาที่พอคนเราได้ ได้ผูกพันกันแล้ว พอได้แยกจากกันเนี่ย มันก็สิเฮ็ดให้เราแบบคิดฮอดกันเป็นธรรมดานะคะ นี่เป็นความรู้สึกจากใจจริงๆ ไม่ได้เฟกนะคะ เป็นความรู้สึกที่คิดฮอดน้องอีหลีนะคะ แล้วก็ช่วงซ้อมก็คิดว่าน้องน่าจะได้เข้ามาซ้อมด้วยกันกับพี่ๆนะคะ ที่วง ส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ วงหนึ่ง วงใหญ่ของเราเปิดวงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ ฝากพ่อๆแม่ๆนะคะ ซอยซัพพอร์ต ซอยสนับสนุนค่ะ ถ้าบ่ได้มาเบิ่งหน้างานก็สามารถซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้นะคะ ซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ฝากซื้อตั้งแต่ตอนนี้เด้อค่ะพี่น้อง พอฮอดใกล้มื้อมานี่ พี่น้องสิว่า โอ้ย คือดึงช้าแท้ เข้ากลุ่มบ่ทันได้ ดึงเข้ากลุ่มช้า เพราะว่ามันจะอั่งค่ะ ระบบจะรวนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ พี่น้องสามารถซื้อได้ตอนนี้ ซื้อเลยนะคะ ทักไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซื้อบัตรชมออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ผู้ใดที่มีเวลาก็สามารถไปให้กำลังใจได้อยู่ที่สนามกีฬาบ้านแพง หม่องเก่าเฮานะคะ โกสุมมหาสารคามนะคะ ฝากพี่น้องให้กำลังใจวงหนึ่งของเฮานำเด้อค่ะ ตอนนี้ก็นางเอกก็นั่งท่ารถอยู่นี่ค่ะ เอิ้น Grab เนาะค่ะพี่น้อง เรียก Grab มารับนะคะ ก็สิช้า อ๋อมแอ๋มเข้าห้องน้ำแล้วก็เช็กของ เพราะว่าของที่เอามาจากฮ่องกง ของแบบเยอะมาก แล้วก็ยัดยัดยัด ย้านมันแตก ย้านมันหยังก็เลยเช็ก ก็เลยช้านะคะ เช็กของแล้วจั่งเอิ้น Grab เพิ่นก็เลยพึ่งจะเข้ามานะคะ Grab เป็น Grab ที่อ๋อมแอ๋มแบบใช้บริการประจำ เป็น Grab ที่ไว้ใจได้ ก็เลย ก็เลยต้องเอิ้นเพิ่นแล้วก็ต้องท่านะคะ โอเคค่ะ สำหรับทริปนี้ คลิปนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เอฟ ซี พลังบวก ทุกๆบ้านฮัก ทุกๆหลังของน้องที่เขามาให้กำลังใจช่องของนางเอกอ๋อมแอ๋มค่ะ ไม่รู้ว่าต่อจากนี้ทุกคนยังจะดูช่องหนูอีกอยู่หรือเปล่า แต่ว่าตลอดระยะเวลาที่อ๋อมแอ๋มได้ถ่ายคลิปน้อง ทุกคนแบบให้การตอบรับดีมากนะคะ แต่ว่าตอนเปิดวงอ๋อมแอ๋มก็จะพยายามไปหาน้องตลอดนะคะ บ่ให้ขาดให้พี่น้องได้เห็นภาพความน่ารัก ได้เห็นสานสัมพันธ์ของเราแบบนี้ยาวยาวนะคะ เพราะว่าเราอยู่วงเดียวกัน จั่งใดก็ต้องได้ ได้เจอกันอยู่แล้ว อ๋อมแอ๋มก็สิมีโอกาส คิด คิดว่าฤดูกาลนี้อ๋อมแอ๋มน่าจะมีโอกาสได้ ได้ ได้ไปหาน้องได้ เพราะว่าปีที่ผ่านมา ฤดูกาลที่ผ่านมา เวลาหนูกับน้องขึ้นเวทีน่ะค่ะ มันสวนทางกัน มันทำให้หนูไม่มีเวลาแบบไปเล่นกับน้องเลยนะคะ แต่ว่าฤดูกาลนี้ดูจากสคริปต์คอนเสิร์ตแล้ว อ๋อมแอ๋มก็น่าจะมีเวลาที่จะไปหาน้องได้บ่อยๆนะคะ จะได้ฝากพี่น้องติดตามและให้กำลังใจนะคะ เดี๋ยวรถก็มาละค่ะ บ่ต้องห่วงเด้อ อ๋อมแอ๋มฮอดบ้านเราแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ